พอมีตลาดขายได้บ้างฮะ
อืม
ก็เลยลองดูเห็นเขาว่ามีรายได้ดีปลูกมะพร้าวก็ว่าเป็นเสือนอนกินก็ลองดูอย่างนั้นแหละลูกละ5 บาทก็อยู่ได้นะ <laughs> มะพร้าวมันไม่ต้องไม่เดือดร้อนนะเนาะวิธีใส่รอบเดียวเลยแหละพอ
ใช่ไหมครับ อืม
ต้นปีก็จะใส่เกลือครับ
คุณผู้ชมดูสิครับข้าวนี่โอ้โหอย่างงามเลย สวัสดีครับสองต้นไม้วันนี้นะครับ ผมอยู่กับพ่อเป๊กนะครับอยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะพ่อบ้านนี้
ถนนน้อย
บ้านถนนน้อยตำบลหินลาดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งคุณพ่อได้ปลูกมะพร้าวไว้นะครับ มะพร้าวเหล่านี้นะครับกำลังจะสร้างรายได้ให้กับคุณพ่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่ากำลังเข้าสู่วัยหนุ่มวัยสาวนะครับ เพราะว่าคุณพ่อบอกว่าอายุเท่าไหร่นะพ่
ย่าง3 ปีครับ
อย่าง3 ปีนะครับ
3 ปีเสร็จ3 ปีกว่าๆหน่อย
3 ปีเนี่ยมันเริ่มมีจั่นหรือยังพ่อ
ๆครับตอนเริ่มจะออกจานเริ่มจะตั้งท้องแล้วนะ
โอ้ต้นนี้ก็ออกป่ะครับมันมีต้นที่ออกเห็น
เริ่มจะออกเล็บเริ่มดิ
ไหนครับพ่อ
จนมันตั้งท้องเริ่มออกแล้ว
โอ้นี่ครับนี่ครับมีมาแล้วครับนี่เริ่มมีแล้วครับ
เริ่มจะตั้งท้องเริ่มจะออก
นี่คืออายุ 3 ปีนะครับ วันนี้คุณพ่อมาใส่ปุ๋ยมันใช่ไหมครับ
ครับใส่ปุ๋ย
อ๋อนี่หวานแบบนี้เลยนะครับ
หวานใหม่ๆเลย
คุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่กำลังนี่ครับ
ครับหวานใหม่ๆเลยที่ยังไม่ได้หวานยังไม่โดนฝน
สุดยอดเลยนะครับ ก็จะมีปลูกข่าด้วยนะพ่อเนาะ มีปลูกข่าปลูกกล้วย
ปลูก เลยปลูก
คุณพ่อทำยังไงคิดยังไงถึงได้ปลูกมะพร้าวครับ
ก็ดูน่าจะพอมีตลาดขายได้บ้างฮะ ก็เลยลองดูเห็นเขาว่ามีรายได้ดีปลูกมะพร้าวก็ว่าเป็นเสือนอนกินก็ลองดูอย่างนั้นแหละ
อ๋อเขาบอกว่าเป็นเสือนอนกิน
ครับพอมันโตแล้วก็มันก็จะเลี้ยงเราคืนบ้างอย่างนี้มันก็ปลูกไม่ยากปลูกง่าย
ปลูกง่ายคุณพ่อลงมะพร้าวนี่มันมีเทคนิคในการปลูกไหมครับตอนปลูกใหม่ๆ
มีครับมีก็ต้องดูจาก YouTube อะไรนั่นแหละศึกษาจากนู่นแหละ จาก ผู้รู้มาก่อนนะครับพวก อะไรเกษตรที่เขาออกตามโทรศัพท์นะครับ
ครับ
ก็ดูจากนู่นจากแนวทางเขา
ครับ แล้วทีนี้พ่อปลูกเยอะไหมครับ
ประมาณ300กว่าต้นนี่นะครับประมาณ300 กว่า
ประมาณ 300 กว่าต้นนะครับ
ก็หมดเรือพื้นที่ไปหมดไปประมาณ2 ไร่นะครับ
2ไร่เลยนะครับ
ประมาณนั้นแหละครับ2 ไร่ก็ได้ประมาณ300ต้นก็ ปลูกตาม หัวคะนาครับที่เราหัวคะนา
ครับ
ดันหัวคะนาใหญ่ๆขึ้นมาก็ปลูกตามหัวคะนาครับมันไม่เปลืองพื้นที่ทำนาด้วยครับ
ครับ
ทำนาได้ตามปกติ
ก็คือทำนาก็ได้
ครับ
ทำมะพร้าวก็ได้
ครับ
ปีหน้านี้น่าจะออกผลเนาะพ่อเนาะ
ครับน่าจะเริ่มออก <laughs> น่าจะเริ่มออกได้กินบ้างแล้วเพราะปีนี้ก็เริ่มจะตั้งท้องกันแล้ว
โอ้ ครับ ครับ
เริ่มจะออกจันมาล้อมมาแลมกันแล้ว
นี่ครับต้นนี้งามมากเลยครับ สุดยอดเลยนะครับ
ครับต้นนี้ ก็โอเค
ดูดีมากๆเลยนะครับนี่ นอกจากมะพร้าวแล้วคุณพ่อก็ยังปลูก ฝรั่งก็มีนะครับ
ครับพืชผักผลไม้เสริมปีนี้ลงเยอะเลยพวกฝรั่งกิมจูเยอะเลยกำลังลง
พืชผักผลไม้เสริม โอ้นี่ฝรั่งกิมจูก็เพิ่งลงนะครับ
ครับครับเพิ่งลงปีนี้กำลังขึ้น
ฝั่งนู้นก็ปลูกเหมือนกันนะพ่อแถวนู้น
ลงแต่มะพร้าวอย่างเดียว
ลงมะพร้าวอย่างเดียวเลย
ครับ
หมายถึงว่าตอนแรกนี่ไอที่ตรงนี้เนี่ยคุณพ่อเอารถไถมาหรือว่าเอารถแบ็คโฮมาตักขึ้นมาครับ
แบ็คโฮครับแบ็คโฮมันจะมาลอกหน้า หน้านาออกไปประมาณเกือบเมตรแล้วครับ
ครับ
เขาก็จะเอาดินไปขาย
ครับ
เอาพอส่วนเกินก็ให้เขาพูนขึ้นเป็นนี่แหละเป็นถนน
ครับ
เป็นถนนกลางสวนเลย
กว้างประมาณสัก 4-5 เมตรเนาะพ่อเนาะ
ประมาณ4 เมตรกว่าๆเลยแหละ4 เมตร4 เมตรได้แล้วปิดอัพลงเข้าสบาย
อืม ครับปิกอัพสามารถวิ่งได้
ๆครับวิ่งได้สบายๆ
โอ้สุดยอดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะพ่อเนาะ
ครับมะพร้าวมีหมดครับมีรอบเลย
ฝั่งนู้นก็มีแล้วทีนี้ข้าวก็ยังคงงามเหมือนเดิม
ครับข้าวมันจะงามมากเลยเพราะจะมีอะไรน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเลย
อือหือ
พื้นที่ข้างๆก็ดูไม่เป็นข้าวเลยเพราะเขาไม่มีน้ำไม่เอาน้ำลงมาช่วย
ครับอันนี้ก็คือปลูกมะพร้าวนี่เขาบอกว่ามันต้องการน้ำเยอะ
แต่แปลงนี้ ใช่ต้องมีน้ำตลอดทั้งปี
พ่อมีน้ำมาจากไหนครับ
ก็ได้ <laughs> ได้อานิสงส์จากอะไรเรียกอะไรสระพระเทพครับ
อืม
พระเทพทรงเสด็จมาเมื่อหลายปีก่อนนู้นตั้งแต่เสด็จมาเยี่ยมเตาเผา
ครับ
ท่านก็ทรงขุด สระพระเทพให้เขาเรียกว่าสระเมื่อก่อนเป็นอะไรนะ เขาเป็นทำนบ
ครับ
พัก เรียกทำนบบรมบาล
ครับ
พอดีก็พระเทพทรงเสด็จผ่านก็เลยทำลาดยางให้จากนี่แหละ จากเตาเผาเราเนี่ยเตาเผาถนนโน้นเนี่ยไปนู่นเขาพนมรุ้งเป็นลาดยาง
ครับ
แล้วก็ได้ขุดสระ ที่เป็นทำนบนี่แหละให้
ครับ แล้วก็เราก็สามารถเอาน้ำ
ครับ
เข้ามาเข้าสู่ที่นาของเรา
ครับทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีครับ
ทำนาปรังก็ได้
ได้ครับโซนนี้ได้หมดแหละโซนนี้โซนบริเวณใต้สระพระเทพ
ครับ โอ้โหดีมากๆเลยก็คือสระนี้มาอยู่ตรงนู้นนะครับเป็นลูกใหญ่มากนะครับ
ใหญ่
แล้วตรงนี้ก็มีอันนี้ด้วยนะครับมีการปลูกพุทราด้วย
ครับผม
นะครับพุทราแล้วก็มีมะพร้าวมี ข้าวก็งามงามนะพ่อเนาะ
ครับ น้ำเตือนจนลมแล้ว
สุดยอดเลยนะครับคุณพ่อครับมันมีคนอยากปลูกมะพร้าวเยอะแล้วมันมีปัญหาด้วง
ครับ
คุณพ่อจัดการยังไงครับ
ก็ไม่ค่อยจะมีนะสวนผมจะมีห่างๆจะมีบ้างคือรอยมันกินบ้างมันกินไปกันมันก็หนีไป
อืม
ส่วนมากจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอก
ครับ
ก็เห็นไม่เยอะหรอก ถ้าเห็นก็ต้องรีบแกะมันออกเอาตัวมันออก <laughs> ถ้าเห็นมันเจาะ
อืมก็คือใช้วิธีการเดินมาแกะออกเลย
ครับถ้าเห็นมันขุยมันออกที่ขุยมันจะกินมันจะเป็นขุยนะเราก็โกยออก
อืมโอ้
เป็นเอา อะไรเลย แย่มันออก
ครับเอาแบบนั้นเลย
เอาไม้ไผ่เอาอะไรแย่มันออกครับ
เออนี่นะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องด้วงแต่ของพ่อไม่มีปัญหาถ้ามี
ไม่ค่อยมีเยอะ
ก็จัดการด้วยมือเลย
ครับต้อง
เออ
เดินดูบ่อย
ครับโอ้นี่เห็นมีหอยนี่คืออะไรครับพ่อนี่หมายถึงว่าเอาหอยมาใส่มันหรือว่าเป็นปุ๋ยยังไงครับนี่
ๆอ๋ออันนี้หอยนี่มัน น่าจะเป็นหนูมันคาบมากินนะ
ใช่ไหมครับ
จะว่าเป็นน้ำหมักผมก็ไม่ใช่นะ โอ้นี่จะเป็นน้ำหมักเอามาเท
อ๋อเป็นน้ำหมัก
น่าจะเป็นน้ำหมักหอย
อืม ก็แสดงว่าพ่อใส่น้ำหมักด้วย
ครับ
ใส่ปุ๋ยด้วยปุ๋ยนี่ใส่กี่รอบพ่อสองรอบใช่ไหมพ่อ
วิธีใส่รอบเดียวเลยแหละพอ
อืม
ต้นปีก็จะใส่เกลือครับ พอปลายต้นฝนจะใส่เกลือพอนี่ปลายฝนก็จะใส่ปุ๋ยให้มัน
อืม ครับ
เพื่อมันจะได้ เลี้ยงลำต้นช่วงหน้าแล้ง
ครับโอ้ยังดีเลยนะครับ
ประมาณนี้
แสดงว่าเห็นผมเห็นร่องรอยนี่พ่อมีการดูแลดีมากมีการคุมดิน
ครับก็ต้องฟางจาก
ใช่ไหมครับ
ที่เราเกลี่ยเสร็จแล้วก็จะหอบ
ครับ
มาปกโคนมัน
อืมหมายถึงว่าเป็นการให้มัน
ชุ่มชื้นครับ
รักษาความชื้นเนาะพ่อเนาะ
ครับมันเป็นปุ๋ยไปในตัวครับฟางอย่างดีเลยแต่มันย่อยสลายมันก็จะเป็นปุ๋ยหมักอย่างดี
ครับโอ้ยังดีเลย เนี่ยมะม่วงก็มีอู้พ่อไม่ได้ปลูกมะพร้าวอย่างเดียวนะครับ มะพร้าวก็งามมะม่วงก็มีนะครับ ข้าวก็คุณผู้ชมดูสิครับข้าวนี่โอ้โหอย่างงามเลย สูงนะครับ ถ้าผมลงไปข้างล่างนี่ขนาดคอและขนาดหัวผมเลยนะครับ
ท่วมหัวครับ <laughs> พอดี
หัวเลยนะครับนี่ครับ
ท่วมหัวมิดเลย
อันนี้คือพ่อจงใจตัดมันออกใช่ไหมครับ
ตัดออกเพราะมันปกข้าวก็ตัด
อ๋ออันนี้คือมันปกข้าวเนาะเพราะว่าเราต้องการข้าวด้วยนะครับ
แต่ไม่ต้อง ครับ มันจะคลุมข้าวก็เลยต้องตัดดึงมา
อืม ครับผม
ส่วนมากนักวิชาการก็จะไม่ให้ตัดหรอก <laughs> กิ่งก้านมัน
ใช่ไหมครับ
เพราะมันจะชะงักการเจริญเติบโตเพราะว่ามันจะได้ ไอ้สงเคราะห์ ลำต้นกระจากกาบใบมันแหละจากใบมัน
อืม คุณพ่อมีข้อแนะนำไหมครับ ถ้าเกิดว่ามีคนอยากปลูกมะพร้าวเหมือนคุณพ่ออย่างงี้
<laughs> ก็น่าจะ ลองดูเนาะแต่ว่าตลาดคง ไม่ตันหรอกตลาดเยอะเพราะว่าต้องการกันเยอะเลยช่วงนี้
ครับ ครับ ถ้าสมมติว่าคุณพ่อได้ผลนี่ปุ๊บพ่อคิดว่า
เขาจะส่งนอก
ตลาดจะเป็นแบบไหนครับ เอาไปขายเองหรือว่าให้เขามารับอย่างเงี้ย
ก็แล้วแต่ครับถ้าเราพร้อมเดียวกับ มีคนช่วยตัดช่วย มีรถมีเรือก็ไปส่งเองได้ครับ จะมีที่ส่ง
อืม
มีลงมีอะไรครับส่งมีรับซื้อ
ครับ
แต่บ้านเราไม่อดหรอกตลาด
ใช่ไหมครับ
แถวเขมรก็มียังพอมีได้
โอ้นอนในบ้านเราจะมีไอช่องอะไรนะเขาเรียกว่า
ครับ ครับช่อง
สายตะกู
จันทร์ สายตะกูครับจันทร์เพชร
ช่องสายตะกูก็คือขนไปเลยกัมพูชา สามารถรับผลผลิตเราได้ตลอด ขอแต่ว่าเราผลิตได้นะพ่อเนาะ
ได้ ขอให้เรามี
ก็ให้เรามี สุดยอดเลยนะครับ
ส่วนมากจะพ่อค้าจะมาซื้อถึงสวนเลย เราสบายสบาย
ปกติแล้วถ้าบ้านเราถ้าเราเข้ามาซื้ออย่างเงี้ยเขาจะให้ลูกเราประมาณเท่าไหร่ครับ10 บาทไหมครับพ่อ
ก็ มันไม่แน่นอนราคามีขึ้นมีลงก็ผมดูตามราคาตลาดครับบางปีก็13 บาทบางทีก็5-6 บาทก็มี
อืม
มันแล้วแต่
แล้วแต่ปีนะพ่อเนาะ
บางปีออกมากออกน้อยก็แล้วแต่
ครับ
แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะดีมากได้13 มารับถึงสวน้
โอ มารับถึงสวนเลย
ครับผมดูตามตลาดใน YouTube ในโทรศัพท์ รู้สึกว่าปีนี้ราคาดีมาก
แล้วเขาก็มีการรายงานข่าวตลอดนะครับ โอ้สุดยอดเลยนะพ่อเนาะ ก็คือเนี่ยจุดเด่นของพ่อก็คือหนึ่งมีน้ำนะพ่อเนาะ หนึ่งมีน้ำก็คือมีสระที่เป็นสระใหญ่นะครับ
อาศัยว่ามีน้ำ
อยู่ท้ายนาพ่อเลย
ครับมีแหล่งน้ำ
พ่อสามารถสูบเอาเครื่องสูบน้ำสูบเข้ามาในนี้ได้เลย
ไม่ต้องสูบเลยครับไม่ต้องใช้เครื่องจักรเลย
โอ้ไม่ต้องสูบเลยเลยพ่อ
ครับเราจะใช้เทคนิคการเม็ดดูดใส่ท่อกระดูดลงมาเลย วางท่อลงมา
อืม
จะดูดลงมาเลยดูดได้
ครับ
จะมีอะไรล่อน้ำเขาเรียกว่าล่อน้ำ <laughs> ล่อน้ำลงมาเพราะว่า
รอน้ำลงมา
ตัวสระมันจะสูงกว่าพื้นที่นาเยอะเลย
ครับ
ตัวน้ำมันจะอยู่สูงก็เลยดูดลงมาง่าย
อืม ขอแต่ว่ามีน้ำเนาะเพราะว่ามะพร้าวนี่ชอบน้ำเนาะพ่อเนาะ
ครับต้องมีน้ำให้ตลอดทั้งปีฤดูแล้งก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงตลอด
ต้องมีน้ำครับ แล้วก็มีเกลือเนาะพ่อเนาะ ที่ต้องใส่ทุกปีไหมครับเกลือนี่
ใส่ทุกปีเพราะว่าเกลือมันจะเพิ่มความหวานเพิ่มการเจริญเติบโตมันจะชอบเกลือมะพร้าว
อือหือ สุดยอดเลยนะครับ นี่แหละครับก็คือแปลงการปลูกมะพร้าวของคุณพ่อนะครับ ซึ่งพิสูจน์มาแล้วว่าอายุ 3 ปีนี่ ตอนนี้นะครับ แทงออกมาแล้วนะครับ
เริ่มจะออกจันทร์ออกดอก
ออกจันทร์แล้วนะครับ ออกดอกมาแล้วนะครับ
ออกจันทร์ออกดอกเต็มต้นแล้ว
ปีหน้านี่รับรองว่า
ปีหน้ามาถ่ายไว้ได้จะมีได้กินเลยจะได้กินลูกปีหน้า
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ
จะผ่านมาก็แวะมากินได้มาชิมดูว่ามันจะหวานไหม
ครับ ครับเดี๋ยว
ก็สั่งมาจากนู่นแหละราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามนั่นแหละนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นเขาเรียกว่ามะพร้าวน้ำหอมอะไรนะพ่อ
ผ่านมาจาก ครับเขาเรียกมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอมเนาะ
ครับ จากราชบุรีจากสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับจากบ้านแพ้วเนี่ยแหละ
จากราชบุรี สมุทรสงคราม บ้านแพ้วเลยโอ้โหมะพร้าวบ้านแพ้วนี่ดังนะพ่อเนาะ
ครับสั่งมาจากบ้านแพ้วเลยครับ จะมีคละการผสมผสานกันสองจังหวัดนี่แหละราชบุรีกับบ้านแพ้วนะครับ
ครับ อีกหน่อยปีหน้านี่ถ้าผมมาใหม่นี่คงจะลูกเต็มไปหมดเลยนะครับพ่อคงจะขายแบบ
ครับจะเริ่ม ออกดอก
ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะครับ
ออกผล
ก็คือ เรียกได้ว่าลงทุนปลูกครั้งเดียวนะพ่อเนาะ
ครับปีแรกก็มากหน่อยละ
แล้วเรา
<laughs> ใช้ทุนเยอะหน่อยละ
ใช้ทุนเยอะหน่อย ลงทุนไปเยอะไหมครับพ่อ
พันมันจะแพงมากเลยปีที่ผมปลูก
ครับ
ปีนั้นมันจะ120 60 บาทประมาณนี้นะถ้าซื้อตามตลาดย่อยบ้านกรวดเราก็จะ เล่นเราตั้ง120เนาะ
โอ้มันแพงเหมือนกันเนาะ
แต่ผมสั่งมาจากนู่นจะแค่60 บาท
ครับ
สั่งมาจากทางไกลทางราชบุรี
ครับ
แต่ถ้าซื้อบ้านเราละ100 กว่าบาท <laughs> ผมซื้อมาซ่อมที่ต้นนั้นมันตายมันเสียงก็โอ้แพงเลยบ้านเรา ถ้าซื้อสวนมากกันนู่นแหละมาจากแหล่งมันเลยล่ะ
ครับ
มันจะถูกหน่อยครับ แต่ปีนี้ถูกพันถูกแล้วเริ่มถูกแล้วทุกวันนี้
ใช่ไหมครับ
20 เองเดียวนี่
แสดงว่าคนอาจจะ
ปลูกเยอะแล้วมันล้นแล้วมั้ง
ครับแต่ไม่เป็นไรแถวบ้านเรามันเป็นจุดแข็งก็คือไม่ค่อยมีคนปลูกอำเภอบ้านกรวดนี่เห็นปลูกอยู่สองเจ้ามั้งพ่อใหญ่
<laughs> มันก็เลยพันถูก น่าจะมีเยอะเนาะ
ๆใช่ไหมครับ
เขาได้ขายกันเต็มเลยแถวโซนตามสาย
แต่ว่าเราไม่ห่วงเรื่องตลาดนะพ่อเนาะถึงแม้ว่าจะเยอะแถวนี้
ครับเป็นลูกละ5 บาทก็อยู่ได้แล้ว <laughs> มันไม่ต้องเดือดร้อนนะเนาะ
ใช่ไหมครับ นี่ครับพ่อบอกว่าจะเป็นเสือนอนกินนะครับ รอดูเลยนะครับ เพราะว่านู่นทางนู้นก็มะพร้าวนะครับคุณผู้ชมครับนู่น
ครับมันจะสูงอ้อมเลย
เห็นไหมครับ ทางนู้นก็มะพร้าวทั้งหมดเลยนะครับ ข้างหลังผมก็มะพร้าวตรงนี้ก็มะพร้าวนะครับนี่เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ขอแต่ว่าปีนี้มันเป็นปีที่3เนาะนะครับ ปีหน้านี่มีแน่นอนผลผลิตให้เราได้ชมได้ชิม
ครับ
นะครับ
ก็ประมาณนั้นแล้ว6-7 ปีขึ้นไปละจะสมบูรณ์พูนผลมันจะติด
ครับ
ปีไอ้2-3 ปีแรกไม่ค่อยติดหรอกมันจะออกอย่างนี้แหละออกแล้วมันก็ไม่ติดลูกหรอก
ครับ
เพราะมันยังไม่สมบูรณ์
ครับ เราต้องให้ปุ๋ยให้เกลือมันบ่อยๆนะพ่อเนาะ
<laughs> ออกดอกออกดอก ต้อง ดูแลดีอย่างดีถึงจะติด
โอ้สุดยอดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกษตรที่มีความคิดที่แตกต่างเนาะส่วนใหญ่คนที่ปลูกข้าวเขาก็จะปลูกข้าวอย่างเดียวนะพ่อเนาะ
ครับครับครับ ก็ต้องทำแหวกแนว <laughs> ชักชาวบ้านจะมึง
ครับ บางคนก็ปลูกต้นไม้นะพ่อเนาะ
ครับต้นไม้
แต่ว่าพ่อนี่เน้นที่มะพร้าวนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ให้ความรู้กับผมมากๆนะครับครับขอบคุณครับ ครับผมอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเดินเดินดูออกไปนะครับ ทางเข้านะครับ ครับขอบคุณมากครับผมนี่ครับ มะพร้าวของคุณพ่อนะครับ ก็มีความงามแบบนี้นะครับ ตอนแรกผมสงสัยว่าท่านตัดทำไมเนาะกิ่งที่มันนะครับปรากฏว่าผมรู้แล้วก็คือมันจะไป ปกคลุมข้าวนะครับ ท่านก็เลยตัดออกนะครับ เพราะว่าข้าวท่านนี่กำลังงามนะครับ สวยมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ คือมะพร้าวนะครับ ที่บ้านถนนน้อยนะครับ พ่อบอกว่า นะครับในระยะต่อไปเนาะนะครับ ก็จะได้ผลผลิตเยอะมากนะครับ ปีหน้ามารอดูเลยนะครับสมมุติว่า ต้นหนึ่งเนาะคุณผู้ชมครับ ต้นหนึ่งนี่ได้ ปีหนึ่งนี่เนาะนะครับ ได้สัก3ทลายทลายละ10ลูกเนาะนะครับ ก็จะเป็น30ลูกนะครับ สมมุติว่าลูกละ10 บาทนะครับ ก็30คูณ10ก็เป็น300นะครับ มีอยู่สมมุติว่าได้ผลผลิตอยู่200ต้นนะครับ300นะครับ คูณ200นะครับโอ้ได้เงินเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ